สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นช่วงอีสานเข้าครัว เรามาทำชีสเค้กหน้าไหม้กันค่ะ เป็นชีสเค้กของสเปนนะคะ ส่วนผสมมีครีมชีส วิปปิ้งครีม น้ำตาล ไข่ แป้งข้าวโพด แล้วก็วานิลานะคะ ใส่ครีมชีสแล้วก็แป้งข้าวโพดลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ใช้เครื่องปั่นปั่นให้เข้ากัน ให้แตกๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่ครีม ครีมกับน้ำตาลนะคะ ใส่ครีมกับน้ำตาลเสร็จแล้วก็ปั่นอีกทีค่ะ ปั่นให้เนื้อครีมเป็นแบบเนียนเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเหมือนที่มากกี้ทำขายนะคะคุณผู้ชม <laughs> เราไปหาสูตรกันมาอย่าง แล้วก็เราจะมาปาดปาดหน้าอ่างไอขอบอ่างนิดนึง เสร็จแล้วจะใส่ไข่ลงไปใส่ไข่ทีละฟองนะคะ แล้วก็ใช้ความเร็วต่ำในการปั่นค่ะ ปั่นให้เนื้อเนียนแล้วใส่ไข่ลงไปอีกค่ะ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆปั่นค่ะ ปั่นให้เนื้อครีมเนียนเข้ากันเลยนะคะ เนื้อครีมเนียนแล้วเราก็จะใส่วานิลาลงไปค่ะ วานิลาหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวไข่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ปั่นปั่นให้เนียนเลยนะคะ ปั่นให้เข้าเข้ากันให้เนื้อเนื้อครีมละเอียดดีเลยนะคะ ดูสีสวยใช่ไหมคะ สีสวยน่าทานมาก แล้วก็เราก็เตรียมถาดนะคะ เตรียมถาดแล้วก็ใส่กระดาษ แล้วก็เข้าเตาอบอบไฟ สองร้อยยี่สิบ องศา ยี่สิบ นาที แล้วก็ลดไฟเหลือ สองร้อย องศาอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเอาออกมาพักให้หายให้หายร้อนแล้วก็แรปแล้วเข้าตู้เย็น หก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เราถึงจะทานได้นะคะ ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ